สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้พี่น้องอยู่อันนั่น <laughs> อยู่บนรถตู้ส่วนตัวนะคะสิบห้าที่นั่งก็เลยกลับบ้านนะคะเนาะกลับบ้านแล้วนั่งรถตู้กลับอะค่ะจ้าเนี่ยบนรถตู้มีเราคนเดียวเลยค่ะสิบห้าที่นั่งมีดิฉันครอบครองอยู่คนเดียวเลย <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านนะพี่น้อง เอานี่จ้ะ
จ้า เอาสามอันไหมคะหรือว่าอันเดียว
ฮะสามอันร้อยจ้ะ
ได้เลย คนสวยๆต้องเหมาะอันสวย
อันนี้ขออนุญาตไหมคะถ่ายแล้วนะคะทุกคน
ๆค่ะถ่ายได้เลยอนุญาต
<laughs> ขอบคุณจ้ะ
จ้า
ใส่ผักหวานใส่จานให้หน่อย
แกงได้อยู่แม่นบ่
แกง
มันสิแซ่บบ่
เขาเด็ดออกเขาถึงใส่แกงเห็ดมันจะหอม
บ่มันสิแซ่บ
จ้ะ เนียนคนสิซื้อไปใส่เพราะมันหอมเลยล่ะ
เอาลองเบิ่ง
จ้ะ
จักบาทค่ะ
ยี่สิบค่ะ
ลอง
บ่มีหวายน้ำเหรอคะ
ไว้ข้างบนค่ะไว้กองไว้ข้างบนค่ะ
อืม
อ่าผู้คนผ้าไว้คนผ้าน้ำพัน
อ๋อดอกกระเจียวครั้งไหนจ๊ะ
มาละยี่สิบจ้ะสามารถในหาสิบบาท
โอ้ สามมัดห้าสิบพอนะ
เด็กน้อยยังอันนี้บอกบอกค่ะผักหวานขอมาจะสองตรงนี้
ขอซื้อเห็ด ห้าสิบบาทดอกกระเจียว ห้าสิบบาท
ดอกกระเจียวกำละยี่สิบสามกำห้าสิบ
ค่ะ
จ้ะสามอย่างละห้าสิบเนาะ
เป็น แมนเป็นรอยหนึ่งพอดี
จ้า เห็ดอ่อนๆนะคะ
ดอกกระเจียวก็ได้ซื้อกินพี่น้องมัดละยี่สิบบาท
ไม่ต้องไปเก็บที่โขกเนี่ย เก็บที่ตลาด
เอาอ่อนๆเถอะนะเด้อ
จ้าอ่อนจ้ารับประกันเลยนี่จะดอกสูงๆไข่มดแดงกับจานละห้าสิบ
จ้า อ๋อคือสิเบิดลายแทนร้อยห้าสิบมันจะใส่
ไส้ผักหวานอีกพร้อมจังแซ่บ
ว้าว
ร้อยหนึ่งพอดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
จ้า เหนื่อยเหลือเกิน
ไว้ขายจังไหนจ๊ะ
เจ็ดสิบห้าบาทครับ
นี่บอสเจ็ดสิบห้าบาท
ครับ
เลือกให้แน่จ้ะ
เอาแบบไหนครับถึงเอาเป็นมัดผมลดให้เจ็ดสิบบาท
กี่ค่าตัดห้าบาท
ครับ
มาอีกต่อหนึ่งพี่น้องมาขั้นหอดบ้านอยู่ต่อสามสิบแปดรอบแล้วต่อรถโดยสาร คือรถกันพี่น้องเป็นรถโดยสารประจำหมู่บ้านนะคะ
นะครับได้ลองกันดูหรือโอท็อปนะครับของเราได้รับรางวัลมากมายนะครับ
อุญุอัญญะวะ
ของเรานั้นอร่อยจริง
ยาวศีรษะขึ้นมาจังเลย เหงื่อไหลไข้ย่อยพี่น้องเพื่อสิฮอดบ้านมาพอ มาถามกันกับน้องแล้วว่าตอนนี้นะไทยบ้านเดียวกันเนาะมันบ่ได้อยู่บ้านโดนมันจื้อกันบ่ได้แหม่ ว่าสิว่าไปขุดมันแซงพอกันอยู่ว่าซั่น เอออันล่ะก็ถาม เนาะก็ถามกันคุ้นๆหนานะพี่น้องคุ้นๆหนาแต่ว่ามันบ่มั่นใจเพราะว่าถามคนผิดดูแม้ไปเต้นกอดเขาอยู่บขสก็บ่อื่นได้ทักคนผิด <laughs> เออบ่เรื่องทักคนผิดเนาะแบบ คุณจักคนไปทั่วทีบเห็นไหมแบบไปเต้นกอดคอเขาจนอยู่บขสแม่งวกหนามากอุ้ยว่าซั่น <laughs> ผิดคนเออนั่นแหละ ก็ <laughs> บ่จ้า สวัสดีค่ะ <laughs> พี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว ตายแดดตายล้มมา <laughs> ฮอดหลายพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วจ้ะหาแม่ก็แม่อยู่ใส่บุ